กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ เรื่อง ทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ตัวชี้วัด หนึ่ง ระบุวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สร้างผลงานเมื่อชมงานทัศนศิลป์ สอง บรรยายเหตุผลและวิธีการในการสร้างงานทัศนศิลป์โดยเน้นถึงเทคนิคและวัสดุอุปกรณ์ สาม เล่าถึงที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น สี่ อธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น เอ๊ะ ในท้องถิ่นของนักเรียนมีวัสดุอะไรที่นำมาสร้างงานทัศนศิลป์และนำมาสร้างเป็นงานอะไรได้บ้างนะ มาดูกันนะ ที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในภาคต่างๆที่สืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน เดิมสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องมือทำมาหากิน หรือเพื่อพิธีกรรม ความเชื่อทางศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี โดยใช้วัสดุอย่างง่ายที่มีในท้องถิ่น ต่อมามีการพัฒนาความชำนาญและฝีมือในการออกแบบจนกลายเป็นศิลปะ ที่มีคุณค่ามาถึงปัจจุบันมีลักษณะเฉพาะตัวของท้องถิ่นนั้นๆ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ในภาพนี้จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ด้านขวามือจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีวัฒนธรรมมากว่า ห้าพัน ปี ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ด้านหนึ่งจะเป็นเขียนสี อีกด้านหนึ่งจะเป็นฉลุลายและแกะลายไทย เป็นตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นอีกอย่างหนึ่งของภาคใต้นะคะ ด้านขวามือจะเป็นรูปเรือกอและของจังหวัดนราธิวาส จะนี่เป็นเรือหาปลาแต่ว่าวิจิตรสวยงามมากนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหนังตะลุงเมืองชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ได้มีแค่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดเดียวนะ จังหวัดอื่นก็มี หนังตะลุงเนี่ยจะทำจากหนังวัวหรือหนังควายนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ช่างพื้นบ้านใช้วัสดุธรรมชาติรอบตัวที่มีในท้องถิ่นมาสร้างเป็นข้าวของเครื่องใช้เพื่อดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน จากรูปนะคะจะเห็นว่ามีไม้ไผ่ ซึ่งเอามาจักสานเป็นสิ่งต่างๆได้ ย่านลิเภา อันนี้จะเป็นพืชในท้องถิ่นภาคใต้นะคะ กระจูด กก ปอ ฟางข้าว ดินเหนียว ใบจาก ใบตาล และยังมีอื่นๆอีก อย่างเช่นกะลามะพร้าว เปลือกหอย เป็นต้น วิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น การจักสานเป็นการนำไม้ไผ่ หวาย ปอ ย่านลิเภา มาสานด้วยมือ และภูมิปัญญาเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆ อย่างสวยงามและน่าชื่นชม แต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นการแกะสลัก เป็นการนำไม้เนื้อแน่น เช่น ไม้สัก ไม้มะค่า โมกมัน มาแกะสลัก เกิดเป็นผลงานที่มีคุณค่าทางทัศนศิลป์มาจนถึงปัจจุบัน ในรูปเนี่ยจะเป็นรูปช้างนะคะ การทอผ้าเป็นการนำใยไหม หรือดอกฝ้ายที่ปั่นเป็นเส้นมาทอเป็นผืนผ้า ซึ่งจะมีในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย การปั้นปูน การแกะสลัก การประดับกระจก เป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศชาติ งานนี้จะประดับตกแต่งอยู่ตามสถาปัตยกรรมค่ะ การวาดภาพตามผนังโบสถ์ อันนี้จะเป็นงานจิตรกรรม ซึ่งส่วนใหญ่จะวาดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนา มีเอกลักษณ์ชัดเจน มีลวดลายไทยที่เป็นลายกนก ซึ่งดัดแปลงมาจากธรรมชาติ มีความวิจิตรอ่อนช้อย สวยงามควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบไป
สรุปทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ที่มาของทัศนศิลป์ในท้องถิ่น เพื่อสร้างสิ่งของเครื่องใช้ สร้างเครื่องมือทำมาหากิน พิธีกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมหรือประเพณี ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ได้แก่ ไม้สัก ไม้ไผ่ ยาลิเภา กก ปอ ฟาง ดินเหนียว เป็นต้น ส่วนวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ก็จะมีการจักสาน การทอผ้า การแกะไม้ ปั้นปูน และการวาดภาพตามผนังโบสถ์ค่ะ และในวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบเนื้อหาในเรื่องของทัศนศิลป์ในท้องถิ่นไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเด็กๆไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้นะคะ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย